สบายดีเนาะ มื้อนี้เฮามาพบกันเกี่ยวกับข่าวไอทีเนาะ มื้อนี้จะมาเว้าถึงเรื่องหลุดสเปคของโทรศัพท์มือถือเนาะ Sony Xperia 10 เนาะ รุ่นที่ 3 เนาะ ซึ่งปัจจุบันมีขายรุ่นที่ 2 เนาะ รุ่นนี้รุ่นที่ 3 กำลังมีข่าวออกมาใหม่ ว่าจะเปิดโตในเดือนกุมภาของปี 2021 เนาะ ก็คาดว่าจะราคาถูกเนาะ แล้วก็ใช้ <coughs> ฮองรับ 5G แต่ว่าสเปกก็มาพร้อมกับ Snapdragon 690 เนาะ หลังจากที่ Sony ได้ปล่อยมือถือออกมาทั้งสองรุ่นเนาะ อย่างเช่นว่า Xperia 1 รุ่นที่ 2 และ Xperia 5 รุ่นที่ 2 คือกันเนาะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างหลวงหลาย และรวมถึงการยกเลิกการมาของ Xperia 10 รุ่นที่ 2 Plus เนาะ เป็นที่มาของ Mid-Range ที่สเปคดีขึ้น เพื่อโฟกัสกับมือถือ 5G เฮ็ดให้ล่าสุดนี้ก็มีการเปิดเผยว่า Sony เตรียมที่จะเกียมจะเฮ็ด Sony Xperia 10 รุ่นที่ 3 ออกมาขายในต้นปีหน้าเนาะ คาดว่ารุ่นนี้จะมีรุ่นที่ 3 แล้วก็มีรุ่นที่ 3 Plus เนาะ ออกมาตามกัน โดยรายละเอียดเบื้องต้นคาดว่าจะใช้ชุดขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 690 เพราะว่าสองรุ่นต่อไปในปีหน้าจะต้องใช้ Snapdragon 875 อย่างแน่นอน ด้านขุมพลังรุ่นนี้จะมีความแฮงที่เท่ากับ Snapdragon 750 และมาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 619L ฮองรับชิปโมเด็ม Snapdragon X51 ฮองรับ 5G เนาะ ซับขีด 6 เฮ็ดความไวได้ 2.5 กิกะเฮิรตซ์ ส่วนรายละเอียดที่เหลือยังบ่ได้เปิดเผยเนาะ แต่คาดว่ากล้องหลังจะเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นเก่าอย่างแน่นอน การเปิดโตเนาะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนของเดือนกุมภาปี 2021 ที่จะมาถึงนี้เนาะ สำหรับข่าวการข่าวหลุด ข้อมูลหลุด Sony Xperia 10 เวอร์ชัน 3 นี่กะสิมีประมาณนี้เนาะ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมแม่นจะอัปเดตให้ฮู้เพิ่มเติมเนาะ ขอขอบใจ